สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศพรรคประชาธิปัตย์ ดอกเตอร์แทนคุณจิตอิสระ บอกถึงกรณีที่พบผู้ช่วยสสมีทหารเรือยศพันจ่าสองนายมาบริการขับรถไปรับส่งจากสนามบินไปโรงแรมอย่างสะดวกสบายและมีการกล่าวถึงผู้บริหารระดับผู้อำนวยการชื่อย่อนอหนูที่ให้ลูกน้องมารับส่งทั้งที่พรรคนี้โจมตีด้อยค่าทหารกองทัพและสถาบันมาโดยตลอด โดยเฉพาะการทำหน้าที่รับใช้นักการเมืองแบบนี้คงไม่ใช่เรื่องปกติ โดยเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนำมาเปิดเผยและประสานให้ตนตรวจสอบความเชื่อมโยงว่าเป็นคำสั่งหรือการประสานงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสของพรรคก้าวไกลที่อยู่ฝั่งธนบุรีหรือไม่ โดยพบว่าผู้ช่วยคนดังกล่าวมีความสนิทสนมกับสสที่ช่วยอยู่มากๆและติดตามอยู่ตลอดเวลา โดยการกระทำดังกล่าวต้องตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไรและสสรู้เห็นเป็นใจในการไปรับบริการโดยใช้รถหลวงจากภาษีประชาชนด้วยหรือไม่และมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับภารกิจที่ต้องไปมากน้อยแค่ไหน เชื่อว่าการที่นายทหารระดับผู้อำนวยการสั่งการให้น่าจะต้องให้คนเป็นสสเป็นคนประสานงานไปซึ่งตอนนี้มีข้อมูลพอสมควรเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกันก็อาจเข้าข่ายกระทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกระทำการใดๆอันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมการทำหน้าที่ของสสดูแลคนไทยทั้งประเทศแต่การปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องดูรัฐธรรมนูญเป็นหลัก การไปพบกับปัญหาและนำมาพูดในสภาเพื่อส่งต่อให้ฝ่ายบริหารคือช่องทางที่ทำได้แต่จะไปสั่งการก้าวก่ายหรือแทรกแซงข้าราชการทหารต้องพิจารณากรณีดังกล่าวคือหากชัดเจนว่าเพื่อประโยชน์ของตนหรือพรรคของตัวเองแม้จะเป็นทางวาจาหรืออ้างว่าเลิกงานแล้วแต่ลักษณะดังกล่าวย่อมต้องมีการประสานงานไว้ก่อนล่วงหน้าในเวลาราชการ ซึ่งหากเกี่ยวข้องกับสสอาจเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของความเป็นสสสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บเจ็ด คือรับหรือแทรกแซงหรือก้าวก่ายหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจรับเงินหรือประโยชน์ใดๆจากหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเป็นพิเศษไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกระทำการใดๆอันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม โดยการกระทำดังกล่าวของผู้ช่วยสสคนสนิทสสคนดังกล่าวหากพบว่าสสคนดังกล่าวรู้เห็นเป็นใจและสนับสนุนหรือเป็นตัวการในการประสานหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐเพื่อผลประโยชน์ของตนและพวกพ้องย่อมเข้าข่ายความผิดอย่างชัดเจนตนจึงเรียกร้องไปยังปปช.ให้มาติดตามการกระทำดังกล่าวและตนจะไปยื่นร้องเรียนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไป
ครับก็สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมีคนส่งข้อมูลมาให้นะครับว่าผู้ช่วยสสแถวฝั่งธนนะครับได้มีการโพสต์ใน ไอ จี ว่า มีนายทหารสองคนนะครับเป็นทหารเรือได้มาบริการขับรถ รับจากสนามบิน ภูเก็ต เพื่อที่จะไปส่ง ที่ โรงแรมนะครับ ในไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อจะไปลงพื้นที่ นะครับติดตาม ในคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับทหารนะครับก็เลยมีข้อสงสัยว่า ใช้อำนาจอะไรในการไปประสาน ให้ทหารมารับ แล้วก็รถที่ใช้เป็นรถหลวงหรือไม่นะครับแล้วก็ช่วงเวลาดังกล่าวถึงแม้ว่าจะเป็นนอกราชการแต่ว่าระหว่างการประสานเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาราชการหรือไม่ แล้วก็ได้มีการติดต่อ โดยที่สสเนี่ยได้รู้เห็นเป็นใจว่าจะมีกระบวนการมารับมาส่งในลักษณะนี้หรือไม่ ถ้ารู้เห็นเป็นใจแล้วไม่ห้ามหรือว่าเป็นคนประสานงานให้หรือสนับสนุนให้ทำ ก็อาจจะเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญนะครับมาตราหนึ่งแปดห้า แล้วก็อาจจะทำให้สิ้นสมาชิกภาพได้นะครับซึ่งนอกจากนี้แล้วยังมีการขยายผลไปว่าผู้ช่วยสสคนดังกล่าว ยังมีการกล่าวอ้างในลักษณะว่าตัวเองเป็นทนายความทั้งทั้งที่จากข้อมูลที่ได้มานั้นไม่ใช่นะครับแล้วก็มีการ ใช้ชีวิตค่อนข้างหรูหราเงินที่ได้มานั้นมาจากไหนบ้าง มีส่วนเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่ มีหลายคนสงสัย นะครับว่าได้มาอย่างไรด้วยหรือไม่นะครับแล้วก็การใช้อำนาจหน้าที่ในครั้งนี้ ทางกองทัพเรือทราบหรือไม่นะครับแล้วก็ที่บอกว่ามีผู้อำนวยการอักษรย่อนอหนูเป็นผู้ประสานงานให้ ผู้อำนวยการนี้อยู่ในกรมไหน นะครับอยู่ในสำนักไหนก็จะได้ติดตามต่อไปครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ